ANC นะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยเราเป็นโบรกเกอร์ขายประกันนะครับ ซึ่งการที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยจะเช็คเบี้ยประกันแต่ละครั้งในสมัยนั้นนะครับประมาณปี 2547 มันเป็นขั้นตอนการทำงานที่ยุ่งยากและซับซ้อนมาก การจะขอค่าเบี้ยประกันเนี่ยเราต้องติดต่อแต่ละบริษัทประกัน เพื่อขอใบเสนอราคา แล้วก็รวบรวมใบเสนอราคาของแต่ละที่นะครับมาเพื่อนำเสนอให้ลูกค้า1ราย เราดูแล้วว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราสร้างโอกาสใหม่ โดยการที่สร้างเว็บไซต์นะครับแพลตฟอร์มขึ้นมาตัวหนึ่ง สามารถที่จะรวบรวมค่าเบี้ยประกันทำให้การเช็คราคาเป็นเรื่องง่ายครับ และวันนั้นเราก็ได้ลองกับการสร้างแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมา ก็เป็นเหตุผลทำให้ ANC เนี่ยเป็นที่รู้จักในวันนี้กับเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ancbroker.com ครับ สิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกสุดครับ ก็คือการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า สิ่งนี้สำคัญมากนะครับ เราต้องเน้นถึงการออกแบบที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าการซื้อประกันเนี่ยเป็นเรื่องง่าย ลูกค้ามีหลายกลุ่มและหลากหลายความต้องการ เราต้องออกแบบเว็บไซต์ให้รองรับทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อประกันรถ ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ ประกันเดินทาง รวมถึงประกันชีวิต ทั้งหมดนี้เราต้องออกแบบให้สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ง่ายทำให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อชำระเงินได้รับกรมธรรม์ภายในระยะเวลาที่เร็วที่สุด นั่นคือความต้องการของลูกค้าทุกราย เราทำให้ขั้นตอนทั้งหมดสั้นลงใช้เวลาเพียงแค่ 3-5 นาทีเท่านั้นสำหรับการซื้อประกัน จุดเด่นนะครับของ ANC ที่แตกต่างจากโบรกเกอร์รายอื่นๆนะครับ เราผสมผสานนะครับระหว่างคนกับเทคโนโลยีในการทำงานร่วมกันครับ เราพัฒนาพนักงานนะครับให้มีคุณภาพและความรู้เรื่องประกันอย่างมืออาชีพ และเรานำเทคโนโลยีนะครับมาช่วยให้การทำงานนั้นง่ายและรวดเร็ว เราใช้หลักการการทำงานที่เรียกว่า customer centric นะครับ ดูจากคนใช้งานเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือนายหน้านะครับ จะต้องได้รับความสะดวกนะครับ ได้รับประสบการณ์ที่ดี อันนี้คือสิ่งที่เราทำให้เราแตกต่างกับโบรกเกอร์ประกันรายอื่นๆครับ และ 2 เป็นเรื่องของการบริการหลังการขายที่รวดเร็วครับ ในการทำงานตรงนี้เรามีทีมงานรุ่นใหม่นะครับ ไฟแรงที่พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือลูกค้าทุกราย เรามองว่าการขายประกันไม่ได้มองแค่การขาย การบริการหลังการขายและเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้เรื่องเคลมแต่ละเรื่องเสร็จเร็วและง่าย เรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องของการคัดเลือก partner สินค้าและบริการ เราคัดเลือกบริษัทประกันชั้นนำนะครับระดับประเทศเข้ามาเป็น partner ของเราครับและที่สำคัญเรามีทีมงานนะครับที่คอยดูเปรียบเทียบราคาของบริษัทประกันต่างๆ เพื่อนำมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่คุ้มค่ามากที่สุดให้กับลูกค้า โดยการทำงานในรูปแบบนี้เปรียบเสมือนว่าเราเป็นตัวแทนของลูกค้าในการหาของที่ดีที่สุดให้ทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าจะได้แบบประกันกับสินค้าในราคาที่ดีที่สุด รวมถึงการให้บริการหลังการขายที่เราร่วมออกแบบให้การเคลมทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้นายหน้าและก็ลูกค้ามั่นใจกับการบริการของเราครับ สิ่งที่เรามองเห็นโอกาสก็คือเราเห็นคู่แข่งที่มีความสามารถเต็มไปหมดเลยในตลาด แต่เราใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าเราเปลี่ยนคู่แข่งเป็นคู่ค้า สิ่งที่ ANC ทำก็คือเราสร้างแพลตฟอร์มที่ทำออกมาเป็นเครื่องมือ ให้พวกเขานะครับสามารถนำเครื่องมือต่างๆของเรานำไปขายสร้างรายได้ สร้างโอกาสต่อยอดได้ โดยการที่เราได้คู่แข่งมาเป็นคู่ค้าทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรวบรวมนายหน้าชั้นดีจากวงการมาเป็นพันธมิตรของเรา และทำให้เราสร้างแพลตฟอร์มออกมาที่เรียกว่าแพลตฟอร์มประกัน .com สามารถที่จะทำให้คู่แข่งแต่ละคนนะครับสามารถเป็นพันธมิตรกับเรา แล้วก็นำแพลตฟอร์มนี้ไปสร้างโอกาสในการขยายตลาดได้ สำหรับ ANC นะครับมี 2 แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ แพลตฟอร์มแรกชื่อ ancbroker.com แพลตฟอร์มนี้จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับนายหน้านะครับทำใบเสนอราคานะครับทำหน้าที่ในการเสนอขายให้กับลูกค้า สามารถที่จะแจ้งงานแล้วก็ชำระเงินออกกรมธรรม์ได้ แพลตฟอร์มนี้เป็นที่นิยมมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ และในการขายมันก็มีการเปลี่ยนรูปแบบวิธีการขายจึงมาสู่แพลตฟอร์มที่ 2 เขาเรียกการขายออนไลน์ แพลตฟอร์มการขายออนไลน์นี่ก็คือลูกค้าเองเนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ และรับกรมธรรม์ได้ด้วยตัวเอง แพลตฟอร์มนี้เราใช้ชื่อว่าประกัน .com เป็นแพลตฟอร์มยุคใหม่ แล้วการขายเป็นการขายแบบ 24 ชั่วโมง นายหน้าสามารถที่จะขายโดยใช้ลิงก์ Affiliate สามารถสร้างรายได้ได้ตลอดเวลา ขณะนี้แพลตฟอร์มนี้กำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะครับสำหรับการขายในรูปแบบออนไลน์ครับ สำหรับแพลตฟอร์มที่เราทำออกมานะครับเราถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยได้มีการทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องการขายออนไลน์มาก่อน เรามองเห็นว่าอนาคตประกันทั้งหมดจะเป็นรูปแบบออนไลน์ ในช่วงโควิดนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างยอดขายนะครับใน 1 วันมากถึง 40,000 ฉบับ แล้วก็สร้างยอดขายได้ถึง 1,500 ล้านบาทในปีนั้นเลยครับ และที่สำคัญเราเองก็มีนายหน้าที่มีคุณภาพแบบมืออาชีพนะครับเข้ามาร่วมงานกับเรามากถึง 1,600 รายเลยนะครับทำให้ ANC นั้นเป็นนายหน้าที่ได้รับรางวัลนะครับจากทางคปภ.เรียกว่ารางวัลนายหน้าประกันวินาศภัย นิติบุคคลคุณภาพดีเด่น 3 ปีซ้อนเลย อันนี้เป็นตัวการันตีว่า ANC เป็นนายหน้าที่มีคุณภาพและมีผลงานเป็นที่ยอมรับของตลาดประกันภัยครับ